พา MadamPam ไปเวียดนาม 5 วัน 4 คืนมาดูซิว่าทำอะไรบ้าง แค่ 5 วันแต่สัมภาระอย่างกับ5 ปี
เผื่อได้ผัวอยู่นู่น
<laughs> และเมื่อมาถึงสนามบินก็มี MadamPam and husband
Here she is.
<laughs> และนี่เป็นรถประจำตำแหน่งของ MadamPam
มิสแกรนด์ไทยแลนด์มีรถประจำตำแหน่ง MadamPam ก็มีรถประจำตำแหน่งนะคะ
ผมไม่เคยเห็นมอเตอร์ไซค์เยอะขนาดนี้มาก่อน
มีนี่ค่ะดาราสาวน้องแพตตี
ดาราสาวมาดูแลเองเลยค่ะ
้
กลัวว่าจะไปรบกวนแขกคนอื่น
ค่ะ <laughs> ดูขาค่ะ
นี่ขาจริงค่ะไม่ใช่ขาเทียมค่ะ
ขาเทียม <laughs> ใส่ขาเทียมมาต้อนรับ
ไปยีผมนี่ยีตั้งแต่
เยี่ยวแต่สุพรรณค่ะมาถึงโฮจิมินห์เลยอยู่ส่งฮาโรย
อร่อยล่ะอร่อย
หาที่แลกเงินตอนกลางคืน
บลูเบอร์รี่ที่เธอตรงเข้ามาทักเพราะว่าเธอชีมีชีมี
ไปดูสิ่งที่น่าสนใจตรงนู้นดีกว่าครับ ไม่มีปัญญาซื้อก็อย่าเกาะกระจกให้เขาเป็นราคี
ฉันจะบอกว่าเหมือนสำเพ็งเลยฉันซื้อมาแล้วคอลเลกชันนี้
และเมียผมก็เลือกกินฮัจิบัง
เพราะไม่มีอย่างอื่นที่กูกินได้แล้วฮาจิบังบะหมี่เลข8ค่ะที่เมืองไทยสีบานเย็นที่นี่สีส้มค่ะ นะคะจะแตกต่างคนละสี
<laughs> และเมียผมก็มาช็อปซุปเปอร์มาร์เก็ตเวียดนาม และดูนางเมียผมช้อปปิ้งแป๊บเดียว
แล้วมึงมากินไหมล่ะ
<laughs> เมียผมแม้อยู่ในที่แสงน้อยก็ยังสวย
เพราะเราเป็นกระสือค่ะ
และดูสีหน้าคนปวดขี้เร็ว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 ห้องน้ำอยู่นู่นวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย <laughs> ตอนเช้าเมียผมก็ตื่นแล้วนะครับ และนี่คือวิวโรงแรมยามเช้าโอ้เคล็ดลับกินอย่างไรไม่ให้อ้วนจะใช้
ใช้ช้อนเล็กสิคะ
<laughs> ช้อนอะไรเล็กกว่าปาก <laughs> ถูกแล้วเนาะ
ถ้าเกิดว่าใหญ่กว่าปากมันคือทัพพี
ถ้าปาก ถ้าปากเล็กกว่าช้อนคือปากเท่ารูเข็ม
วัดสุทัศน์ก็เข้ากูอีกแล้วนะคุณจุดธูปให้ดิฉันเลยไหมคะจะเรียกว่ากูก็ไม่ได้แล้วเพราะว่าหมามิเทเลซ่าเป็นผู้ อยู่ตรงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่
แล้วตอนนี้เมียผมก็กินกาแฟแล้วก็นั่งเย็บชุดนะครับ เตรียมไปดูมิสแกรนด์พร้อมไปดูมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลรอบ costume แล้วนะครับ เอามาลืมกดอัดลืมกดอัด <laughs>
และแล้วรับประจำตำแหน่งของดิฉันก็มานะคะ MGI
และตอนนี้ก็ดูมิสแกรนด์รอบชุดประจำชาติเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กลางคืนแต่งตัวสวยไปไหนเนี่ย
ไปกินอาหารข้างทางค่ะ
เมียจ๋าดอกกุหลาบ
เป็นสัญญาว่าคืนนี้จะได้2 ดอก
<laughs> เย็บปักถักร้อย เตรียมชุดวันพรุ่งนี้ และนี่ก็วันที่3นะครับ ตื่นมาก็5 โมงเย็นแล้ว
เหนื่อยมึงก็นอนสิไม่สบายคุณก็ต้องให้ฉันนอนคุณจะมาใช้งานใช้การอะไรฉันนักหนา
ครับ และเมียผมก็เย็บเสื้อด้วยตัวเองครับ
สวยปะ
และก็มากินที่ร้านคาเฟ่นะครับ
ก็ตื่น5 โมงแล้วไม่มีที่จะไป
และเมียผมก็ซื้อสตรอเบอรี่ชีสเค้ก2 ชิ้นนะครับ เอาไว้กินตอนกลางคืน
ไม่ไงเผื่อหิวรอบดึกเดี๋ยวไปที่สนามบินแล้วแก้มตอบตม.ไม่ให้ผ่าน
แล้ววันที่4ก็มากินข้าวนะครับ
วันนี้แต่งหน้ามาข่มคนไม่สวย
ไม่บอกกันก่อนว่าจะแต่งหน้าฉันจะได้ตื่นมาโขกหน้าสู้
แล้วก็ไปซื้อฮาจิบังให้เมียมาแล้วครับและผมก็ซื้อขนมนี้มาครับอยากสรุปมันคือเอแคร์ลูกยักษ์
เป็นเกียรติเป็นบุญมาก
ทั้ง เป็นบุญสีบารมีเกียรติเพราะว่าลูกสาวมาเหมือนนั่งมอไซค์มาเลยค่ะ
และตอนนี้ก็ขึ้นรถบัสไปดูงานมิสแกรนด์นะครับ
ชิงฉาบทัวร์เริ่มแล้วค่ะ
และเมียผมก็เริ่มดูมิสแกรนด์แล้วนะครับอ้าวไม่ได้ดูนี่มัวแต่เมาและในขณะที่นางงามประกวดเมียผมก็ตั้งแต่งรูปและ5 ทุ่มก็เสร็จงานแล้วนะครับ
ไปมีเรื่องตกกับใครมาฮะ
เนี่ยไปอยู่หัวมาจิกหัวมาเนี่ย
และตอนเช้าเมียยังไม่ตื่นก็ต้องมากินข้าวคนเดียวและผมก็มากินอันนี้นะครับซึ่งไม่รู้เรียกว่าอะไรครับและเช้าวันนี้หลังจากที่ผมไปซื้อข้าวให้แพมแพมก็ตื่นมาดูซีรีส์เกาหลีแล้วมาเวียดนามทำไม
อยู่ไทยกับอยู่เกาหลีซีรีส์กูขาดไม่ได้ค่ะ
ฝนตกเมียผมก็เดินตากฝน และเมียผมก็ถูกใจเสื้อผ้าตัวนี้นะครับ
ใครจะมาซื้อเสื้อผ้าเวียดนามนะคะ ใหญ่สุดแค่ M ค่ะ
ผมว่าเสื้อตัวนี้สวยเมียผมใส่ต้องสวยแน่เลยหันหน้ามาสิภาพหน่อยสิ
3ตัวต่อกันนะถึงกูถึงจะใส่ได้
<laughs> อยู่ประตูน้ำไม่ช้อปปิ้งมาช้อปปิ้งถึงนี่
ตัวน้ำเมียไซส์ S
และตอนกลางคืนนี้นะครับ MadamPam เจ็บคอครับและนี่ก็มาเอายาจากปอเปียะให้ MadamPam นะครับ
MadamPam ใช้งานเยอะ
<laughs> ดีนะที่เมียไม่ชวนมาดูโบสถ์โบสถ์ปิดซ่อมพอดีอยากให้กรุงเทพมีต้นไม้ใหญ่ๆแบบนี้บ้างจังด้วยความที่เมียผมไม่สบายผมเลยมาตลาดเบนถันคนเดียวมาซื้อข้าวให้เมียและนี่ก็คือข้างในตลาดเบนถันเฝอเวียดนามภารกิจซื้อข้าวให้เมียเสร็จแล้วครับเดี๋ยวก็จะพา MadamPam ไปกินข้าวครับวันนี้ไม่สบายเลยนอนซมทั้งวันเลย ก๋วยเตี๋ยวเรือที่เวียดนามนะครับเฮ้ยรสชาติอร่อยนะ
อร่อยกว่าแถวบ้านกูอีก
ตื่นมาพบกับอาการไม่สบายน่าสงสารจริงเลย มาซ่อมรองเท้าให้ MadamPam นะครับแล้วก็รองเท้าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับวันนี้นะครับก่อนไปดูมิสแกรนด์ก็มาช้อปปิ้งที่ตลาดเบนถัมนะครับ
ไปเร็วไป
และตอนนี้ก็เตรียมตัวไปดูมิสแกรนด์แล้วครับและผมก็พา MadamPam มาดูนางงามแล้วนะครับ MadamPam ได้ดูนะ และดูมิสแกรนด์เสร็จแล้วก็กำลังกลับบ้านนะครับท้องอืดไม่สบาย
ไม่ได้นอน
กลับมาถึงโรงแรมแล้วครับดูสภาพ
คนสวยยังไงก็ยังสวยสวยเพราะมีผัว
และสุดท้ายเมียผมก็มากินข้าวที่ห้องแถมกินบนเตียงต่างหากเอ้ย
กูไม่ไหวแล้ว
เธอไปขึ้นรถเร็วคันนั้นหรือเปล่า
อ๋อไม่ใช่ของกู
<laughs> นี่สินะที่เขาเรียกว่าบั่นท้ายดินระเบิดมากินข้าวที่สนามบินขอซ่อมได้อย่างนี้
มันคือปิ่นปักผม
<laughs> อ้าว ทำอะไรพนักงานกลัว
กูสวยเกิน
<laughs> กลับแล้วครับและแล้วก็ถึงประเทศไทยโดยสวัสดิภาพนะครับเสร็จปุ๊บก็ไปเต้นแอโรบิกต่อเอาสิเอาเข้าไป